ครับสวัสดีครับผมหนูครับ
ครับผมคุณนี้ครับ
นะครับ วันนี้เราสองคนนะครับตื่นเช้าหน่อยเพราะเราจะมาตลาดนัดยามเช้าของวัดดอนยายหอม
ครับ เรียกหอม
อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมกัน
ครับซึ่งเป็นตลาดชาวบ้านนะครับที่อยู่หลังวัดดอยหอม
อือฮึเป็นยังไง
นะครับ ที่เขานำของที่ตัวเองนั้นปลูกในบ้านของตัวเองแล้วก็มาขายกันในเป็นชุมชนท้องถิ่นนะครับ
เอาล่ะของขายเยอะไหม
ครับ โอ้โหเดี๋ยวท่านอยากรู้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตามไปดู
อ่าฮะ
อันนี้กุ้งเห็ดนะครับ ต้องให้คนชิม
ใช้ได้ แผ่นเท่าไหร่ครับเนี่ย
ถุงนี้20 บาท
นี่นะ20 บาทโอ้โห
ถูกไหมครับ
ไม่รู้ซื้อเขากินแล้วที่นี่เขาขายนี่แจกฟรีเนี่ย
เขาแจกฟรี
เหรอ
แค่เอาแบงค์ไปแลกมา
อร่อยจริง
อือหือ
อร่อยจริงอร่อยจริง
คุณเลือกเลยนะ
อร่อยจริงสดสดร้อนๆเมื่อกี้นี้ นะ
ไม่ซื้อด้วย
สดสดเลย โอ้มีคนซื้อให้แล้ว
ใครซื้อ
อ่ะเพื่อน
เพื่อนไหน
นะ นะไม่แนะนำ
เป็นไง นี่
กรอบกึ่ง
ทั้งถุง20 บาทถุงนี้
ได้ถูกมากตลาดนัดดอยหอม ทุกวันอาทิตย์ครับมาดูได้ครับ
มาได้เลย
มาได้เลยครับ
อร่อยทุกอย่าง
ได้
แต่เรามา
สาย
เรามาสายเรามาตลาดจะวายแล้ว แต่เนี่ย
ไม่ต้องจิ้มจิ้มเลยเป็นไงท่าน
สุดยอดชน
ไม่ต้อง ไม่ต้องจิ้มเลยนะ รสชาติบาง เผ็ดมีเผ็ดนะ เผ็ดกรอบมันอยู่ในนี้เป็นตัวเลยเหมาะกินข้าวเลยเนี่ยข้าวสวยๆเนี่ย
มีเผือกใช่ไหม มันมีแล้วมีเผือกไหม
ยังไม่มี
ไม่มี
เดี๋ยวนะ
อ๋อมีเผือกต้องไปเอานู่น ข้าวเหนียวปิ้ง
ข้าวเหนียวปิ้งก็อร่อยนะ5 บาทเอง
5 บาทเลย
หมดแล้วมาไม่ทันตื่นสายครับ
ตกใจราคาเจอ5 บาท
ใช่ แม่นี่ตอนนี้อยู่ตลาดนัดดอนยายหอมนะครับนี่มาร้านอะไรนะเจ๊
บ้านขนมชั้น
บ้านขนมชั้นครับวันนี้เจ๊เขาอนุเคราะห์เห็นเราเดินถ่ายทำนานแม่ค้าใจดีครับให้กินข้าวเหนียวสังขยาฟรี
ท่าน
อร่อย
ได้ชิมแล้วเป็นไง
ใช้ได้เลย
ใช้ได้นะ
ได้
ของฟรีของฟรีมันจะอร่อยอย่างนี้แหละ
อย่าลืมนะ ใช่ของฟรีด้วยมาตลาดนัดดอนยายหอมยามเช้าทุกวันอาทิตย์อย่าลืมแวะร้านขนมชั้นใช่ไหมครับ
ติดต่อยังไงอะไรยังไง
บ้านขนมชั้นนี่ อร่อยแม่ค้าใจดีไม่ได้ซื้อกินฟรี
ถ้ามีลูกค้าสนใจสั่งออนไลน์
ส่งมาเลยออนไลน์
ฟินสุดๆมีเบอร์ไหมครับมีเบอร์ไหม
ใช่ มีค่ะมีค่ะเบอร์อะไรวะจำไม่ได้
เบอร์อะไรวะไม่แม่ค้าจำเบอร์ไม่ได้เลย
หน้ากล่องหน้ากล่อง
ดูหน้ากล่องเลยเหรอ
นี่หน้ากล่องก็มีอันนี้
มองไม่เห็นนะดิ เบอร์อะไรครับพี่
092 ค่ะ
092
687
687
3244
3244พี่อะไรนะ
แม่สีค่ะ
แม่สีนะ
บ้านขนมชั้น
บ้านขนมชั้นมาได้นะ
มีขนมอะไรบ้างครับ
มีขนมชั้น
ขนาด
มีเม็ดขนุนฝอยทอง มีข้าวเหนียว
อืม
แล้วก็มีเปียกปูนตะโก้
อืม อืม
ลอดช่องน้ำกะทิ ทุกอย่างอร่อยหมดค่ะ
ทุกอย่างอร่อยหมด นะรับจัดงานรับน้องไหม
ได้รับ เบรกค่ะ
อันนี้กล่องเท่าไหร่ครับเนี่ยที่ให้ผมกินฟรีเนี่ย
อัน นี้30 บาท
30 บาทเนี่ยกล่องกินฟรี
อันนี้170
อันนี้เป็นฝอยทอง
170
ฝอยทองม้วนค่ะ
มา ถ่ายแม่ค้าหน่อยเด้
ดูไหมคะ ดูไหมคะเนี่ยเอา
ถ่ายแม่ค้าหน่อยถ่ายแม่ค้าหน่อยถ่ายแม่ค้ารีวิวใหญ่เลยถ่ายแม่ค้าหน่อย
น่ากินมาก อร่อย
น่ากินมากอร่อย
การันตีความอร่อย
การันตีความอร่อยโดยแม่สีเลยนะครับ
แก้ไงอ่ะ
แบบกุ้งกระเบื้องกุ้งกระเบื้อง
กุ้งกระเบื้องแปลกดีนะ แปลกดีเดี๋ยวแกะน้ำจิ้มก่อน
ไหนครับฟังเสียงหน่อยทีครับกระเบื้องกรอบขนาดไหนโอ้โห
เป็นไง
กุ้งกระเบื้องชิ้นละ5 บาทเอง
จิ้มหน่อย
เนี่ยชิ้นละ5 บาท
อ่ะแล้วน้ำจิ้มก่อนน้ำจิ้มก่อน นี่คือกินแบบ
ถ่ายตอนแรกด้วย
ชาวบ้านชาวบ้านนะเพราะว่าเรา
เป็นไง
มาเยือนเราไม่ได้กลับบ้านโอเคลองชิมดู
ตลาดเช้าตลาดเช้า
ตลาดเช้า เป็นไงบ้างกุ้งกระเบื้องรสชาติ
ถือว่าใช้ได้ครับ
มีกุ้งไหม
กรอบไหม
มี
เป็นตัวไหม
เขาสับมากุ้งสับมา
<laughs>
ไม่เป็นกลัว
เดี๋ยวผม
ดูคุณนี่กินมั้ง
ลองดูมั้งลองดูมั้ง เราถือไว้ เราต้อง save ดูด้วยอ่ะดูนะเป็นไงลึก
อือหือฟังเสียง
ไหน
กรอบอยู่มั้ง
อือหือหยดแล้วหยดใส่เท้าด้วย
เดี๋ยวนะ
นี่ไม่ได้เอฟเฟกต์เลยนะไม่ได้เอฟเฟกต์เลยนะเนี่ย
ถือว่าใช้ได้
อือหือ
พี่หวังไหมฮะที่มา
ไม่บอกหรอกแต่ว่าไอ้กระเบื้องมึงกระปิวมากเลย
เนาะ
เช้านี้ครับเราสองคนมาที่ตลาดนัดดอนยายหอมนะครับนัดยามเช้าเนี่ย
ร้านตอนเดียวหอม ครับ
ของได้ของมากมายเลยนะคุณนิดนะ
ใช่ของดีราคาถูกเป็นของชาวบ้านชาวบ้านนะครับซื้อไปแถมไป
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
น้ำใจของคนที่นี่บอกเลยว่าสุดยอดจริงๆครับท่าน
ของแถมเราก็ได้มาเยอะ
เยอะเลยน้ำใจคนในหอม
ของฟรีก็ได้มามากมาย
ใช่
จะได้ใครสนใจนะครับตลาดยามเช้าที่วัดดอนยายหอม
ครับ
นะครับมีทุกวันอะไรนะคุณนี้บอกอีกทีดิ
ทุกวันอาทิตย์
ทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่
ตั้งแต่ตี 5เป็นต้นไป
ตี 5เป็นต้นไปนะครับ
ถึงประมาณ 10 โมง
ถ้าใครอยากจะย้อนรอยเหมือนกับพวกเราตื่นเช้าๆมาที่ตลาดนัดวัดดอนยายหอมก็ได้เริ่มตี 5
ถึง10 โมงเช้าโดยประมาณ
10 โมงนี่ตลาดวายแล้วครับไว้คลิปนี้ไว้แค่นี้อย่าลืมกดอะไรนะ
ครับ ไลค์กดแชร์และกด Subscribe กดติดตามให้เราด้วยนะครับ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ